ต้องการจะได้กินแล้ว
เฮ้ย เนอร์เซอรี่เปิดแล้วกินอะไรกันคะ
อร่อยไหมคะ
กินอะไรกันคะเต้าข
กินอะไรตอบสิ
ข้าวเหนียวไก่ทอดแล้ว
า
ไก่ทอด
ก็เป็นปลาชีส
โอ้โห
อร่อยไหมลูก
น้องข้าวสวัสดีค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนครับ
สวัสดีครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรลูก
เยี่ยมไหมอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
French fries
เฟรนช์ฟรายอะไรคะ
ชีส
เฟรนช์ฟรายชีส น้องข้าวคะยิ้มหน่อยค่ะนอนมามีถ่ายค่ะ เก็บฟันค่ะเก็บฟัน มังกรสู้ตายไหมลูก
มังกร
เลี้ยงหมูหนึ่งคนหนึ่งตัว
ไหนอ่ะ
อันนี้หมูสองตัว อันนี้กุ้งหนึ่งตัว
โอ้
อันนั้นอะไรดี
อันนี้หมูหนึ่งตัว
หมูน้อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเป็นไรเป็นไร
แล้วเป็นไรเป็นไรเต้าขาเป็นไร
หนู
หนู
เป็นหนู หนูสกปรกลูกไม่เอา
หนูขอเป็นแมวดีกว่าเฮ้ยไม่เอาขอก็เป็นกระต่าย
ตูนครับ ตูนครับ อร่อยไหมลูก
โอเค เป็น
ได้
ตูนอร่อยไหม
กระต่าย
นี่เป็นหมา
ลูก ตูนครับอร่อยไหม
อันนี้ อร่อยไหม
เหรอ
อันนี้คือกุ้งแห้งค่ะ ดูกุ้งแห้งแขนกุ้งแห้งสิคะ
เปลี่ยนไม่ได้แล้วเพราะมันเหมือนอยู่
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
น้อง
อย่างเดียว
นู่นกุ้งแห้งนู่นกุ้งแห้ง
ข้าว น้องข้าวต้องกินเยอะๆนะจะได้สู้เขาได้เนี่ย
กุ้งแห้ง
ดูดิเนี่ยแต่ละคนเนี่ยน้องโอ
อันนี้หมูหนึ่งหมูสองเหร้อ
ใหญ่ไปลูก
เฮ้ย เดี๋ยวฟันหัก